ซ้ายขุนซ่อง ขวานี่ไปแก่งหางแมวครับนี่ก็นี่ก็คือร้าน ป้าเล็กการเกษตรครับ คลังปุ๋ยอยู่ที่ แก่งหางแมวครับ ขายปุ๋ยครบระบบนะครับ ปุ๋ยยา ทุกอย่างพร้อมเลย เดี๋ยวพาไปดูครับ ปุ๋ยจากโรงงานผลิตของเรา มีความหลากหลายนะครับที่นี่ครับ นั่ง ที่นี่ก็จะมีสูตร หกสามสาม ตองห้า นั่นคือ ค้างคาวคู่ เอส ที ครับ ที่วางจำหน่ายครับ แจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เหลืออยู่กระสอบเดียว สูตรหกสามสามครับ ค้างคาวคู่เหลือกระสอบเดียว แล้วนี่ก็ ตองห้า สูตรเสมอ นี่ครับ ช่วงนี้ที่ใช้กันอยู่นะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงบำรุงลูกนะครับบำรุงผลนี่แหละนะเนี่ยนี่เหลือกระสอบเดียวนะครับ ก็ จะเตรียมสั่งเข้ามาสต็อกเร็วๆนี้นะครับ เตรียมสั่งแล้วนะครับ แล้วนี่ก็ ฮิวมิกครับชนิดเม็ด ฮิวมิกพัท ตรารวยดินครับ มีไว้รองรับให้กับ พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ครับ โอ้ใช้ดีมากเลยตัวนี้ครับ ตัวอะมิโนครับนะครับ ช่วง สามารถ ใช้ได้ทุกระยะของพืชนะครับ ของทุเรียนทุเรียนนี่แน่นอนมากๆเลยนะครับเนี่ยใช้ดีครับ ตัวนี้เป็นตัวอะมิโนฮิวมิกพัทนะครับ ตัวขายดีอีกตัวหนึ่งของโรงงาน เอส ที เรานะครับ แรงฝนหนาว เขาใส่ได้ ทุกระยะเลยดีมากๆเลยนะครับ ดินเดือนนี้ดินดีมากๆเลยครับ ดินฟูดีมากๆเลย ร้านใหญ่มากครับ เนี่ย ร้านป้าเล็กการเกษตรนะครับ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ แล้วที่นี้ก็จะมี นินเพชรหกสามสามขายด้วยนะเออเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เดี๋ยวพาไปดู นินเพชรหกสามสาม น่าจะเหลือไม่เยอะเหมือนกันครับอ่าแล้วก็จะมี ลูกค้าอยากจะใช้ แบบชนิดเป็นกิโลแล้วก็มีจำหน่ายนะเนี่ยหกสามสามครับนี่ครับป้าเล็กก็จะแพ็คไว้ แพ็คใส่ถุงเมื่อปุ๋ยครับ ทุกสูตรก็จะมีแบ่งขายหมดครับ ปุ๋ยเคมีก็แบ่งขายก็มีครับ เพื่อเอาไปลองใช้กัน โกดังใหญ่มาก อยากได้อะไรขอให้บอกป้าเล็กนี่ฮะ หกสามสามตานินเพชรนี่ฮะเหลืออยู่แค่นี้ครับเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่เหลือสี่กระสอบเอง อ่าก็จะเตรียมสั่งเข้ามาอีกครับนะฮะ สนใจเรื่องปุ๋ยมาที่ร้านป้าเล็กการเกษตรได้เลยนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ แก่งหางแมวหันเดินหน้าขึ้นไปที่ขุนซ่องครับ เจอป้าเล็กใจดีบริการครับนู่น เออแล้วก็ กิ่งพันธุ์ก็มีนะนวกกิ่งทุเรียนนะฮะร้านข้างๆนะครับเป็นของป้าเล็กครับมีครับบริการ ต้องการ อ่า เนี่ยฮะ เอาไว้รองรับ พี่น้องเกษตรสายทุเรียนครับนะ ครบเลย คิดอะไรไม่ออกขอให้บอกป้าเล็กการเกษตรครับอยู่นี่ครับที่แก่งหางแมวครับเพื่อนๆครับ